บริเวณที่เราใส่หน้ากากเนี่ยมันจะมีความชื้นมาก ยิ่งพูดมากก็ยิ่งมีไอน้ำมีความร้อนนะครับบริเวณนี้ซึ่งไอน้ำความร้อนและน้ำลายของเราเนี่ยฮะสกปรกมากนะครับ
อืม
มันจะมีเชื้อโรคอยู่
ครับ
Thank God it's Sunday.
ไลฟ์มันๆ ฟังแล้วคุ้ม
อย่างที่เรารู้กันนะครับ หน้ากากเราเนี่ยมีอยู่หลายชนิดด้วยกันนะครับ อันที่หนึ่งก็คือเป็นหน้ากากผ้าธรรมดานะครับ
อืมครับผม
หน้ากากที่เป็นสีฟ้านะครับ ที่มีลวดขดอยู่ตรงจมูก แล้วก็แบบ N95 นะครับ ที่ทุกคนใส่กันทุกวันนี้ก็จะเป็นสีฟ้านะครับ จะลดการกระจายได้ประมาณ 66% แต่ถ้าเป็นหน้ากากผ้าอย่างเดียวเนี่ยก็สัก 56% นะครับ แต่ถ้าใส่ด้วยกันนะครับ ใส่หน้ากากอนามัยก่อน แล้วก็ตามด้วยหน้ากากผ้าปิดทับอีกอันนึงเนี่ย
ครับ
จะเพิ่มประสิทธิภาพการป้องกันได้เพิ่มเป็น
ครับ
70 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แต่ถ้าเป็น N95 เนี่ยก็จะป้องกันได้
อืมครับผม
83% ทีนี้เนี่ยคำถามคือทำไมมันถึงเกิดผื่นขึ้น เวลาเราใส่หน้ากากครับ บริเวณที่เราใส่หน้ากากเนี่ยมันจะมีความชื้นมาก ยิ่งพูดมากก็ยิ่งมีไอน้ำมีความร้อนนะครับบริเวณนี้ซึ่งไอน้ำความร้อนและน้ำลายของเราเนี่ยฮะสกปรกมากนะครับ
อืม
มันจะมีเชื้อโรคอยู่
ครับ
มันจะทำให้เกิดการอุดตันของรูขุมขนเล็กๆที่ใบหน้าของเรานะครับ แล้วความชื้นกับสิ่งสกปรกเนี่ยจะทำให้เกิดร่างกายหรือผิวหนังบริเวณนี้สร้างสารคัดหลั่ง เพิ่มมากขึ้น ทำให้บริเวณใบหน้าของเราเนี่ยครับมี ปกติมันมีเชื้อโรคอยู่แล้วเขาเรียกว่าฟลอรา
อืม
แต่ทำให้ฟลอราตรงนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงไป นะครับ บวกกับหน้ากากของเราเวลาใส่นาน
อืม
ถ้าบางคนที่ต้องใส่กดทับนานๆเนี่ยครับ อาจจะมีรอยกดแล้วก็มีการเสียดสีเพิ่มเติมด้วย ซึ่งอาจจะทำให้เกิดการแดงคันแห้งเกิดขึ้นนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นประเด็นแรกครับสำหรับ New Normal ก็คือหน้ามันเป็นผื่นหรือผิวแห้งอะเนาะ วิธีแก้ปัญหาง่ายๆอย่างที่ผมบอก 1 เปลี่ยนหน้ากากให้บ่อยๆครับ อาจจะเปลืองตังค์หน่อย 2 ก็คือล้างหน้าใช้ moisturizer ทา ถ้าคุณเป็นคนผิวแห้งแพ้ง่ายอยู่แล้วเนี่ย คุณอาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องล้างให้สะอาดหน่อย แล้วก็ใช้ moisturizer โปะ บริเวณใบหน้าคุณบริเวณนั้นเยอะนิดนึงนะครับ
อืม
ครับ แต่ถ้าสมมุติว่ามันทำแบบนี้แล้วก็ยังไม่ดีขึ้นแนะนำให้ไปพบแพทย์ผิวหนังได้นะครับ
โอเคครับ
เพราะบางคนอาจจะมีความจำเป็นต้องใช้สเตียรอยด์อ่อนๆบริเวณใบหน้านั้นด้วยครับ ต่อมาครับเราล้างมือบ่อยมากใช่ไหมครับ ผมก็ล้างมือแบบวันหนึ่งน่าจะ 20 อัพต่อครั้ง เพราะเจอคนไข้คนผมก็ล้างที เจอคนไข้คนก็ล้างที สิ่งที่สำคัญคือผิวมันจะเป็นแบบในรูปเลยนะครับ จะเห็นว่าผิวมีลักษณะแดงแห้งแตกคัน นะครับ ลักษณะนี้เนี่ยเจอบ่อย
อืม
จริงๆเนี่ยผมอยากจะแนะนำว่าอย่างลูกผมหรือว่าคนในครอบครัวครับ เวลาใช้แอลกอฮอล์เจลอะครับเนี่ยเป็นประเด็นสำคัญเลย จะคันและแห้งง่ายมาก ผมมักจะบอกว่าให้ใช้น้ำเปล่าแล้วก็สบู่จะดีกว่าใช้แอลกอฮอล์เจล
อืม
ถ้าคุณไปสถานที่ข้างนอกมันไม่สะดวกจริงๆแหละที่จะใช้น้ำเปล่าเนี่ย ผมว่าแอลกอฮอล์เจลก็คงใช้ได้ครับ แต่ผมไม่แนะนำว่าให้ใช้แอลกอฮอล์เจล บ่อยๆ และถ้าใช้บ่อยแล้วแนะนำให้ล้างมือล้างทุกครั้งเพราะว่าสารตกค้างที่ค้างในมือเนี่ยบางคนที่มีอาการแพ้ง่ายครับจะเกิดอาการแดงคันแห้งได้ง่ายครับเพราะฉะนั้นวิธีการป้องกันคือเราก็คืออย่าใช้น้ำร้อนหรือน้ำอุ่นเกินไปในการล้างมือนะครับและทุกครั้งที่ล้างก็คือล้างประมาณ20วิอย่างที่บอกหลังจากล้างเรียบร้อยแล้วให้แนะนำว่าให้เอาพวก เขาเรียกว่าอะไรอะ โลชั่นนะครับหรือมอยเจอไรเซอร์มาทาบริเวณมือแล้วก็ง่ามมือตัวเองนะครับถ้าทำซ้ำๆประจำเนี่ยโอกาสที่จะมีอาการผื่นแดงคันแห้งเนี่ยก็จะหายไปเลยครับผม
อื้อฮือ
Thank God it's Sunday.
ไลฟ์มันๆ ฟังแล้วคุ้ม